นะจ๋า โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ น้องไอด้าทักทายหน่อยแล้ว โอ้ย เสียงหวานเชียววันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้คุณแม่มีแตงกวานะคะ มาให้น้องนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอล้างก่อนก็แล้วกัน
บ้านเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่เอาให้ดูเลยเป็นแบบนี้
ไหนเป็นแบบไหน
ลูกใหญ่ๆเลย
โอ้ลูกใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยว ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ
เดี๋ยวมันมี
ตอนนี้นะคะ คุณแม่ล้างแตงกวาเสร็จแล้ว พร้อมที่จะให้น้องไอด้านะคะ
นะคะล้างสะอาดมากเลย
กินแล้ว เสียงก่อนแล้ว โอ้ย เพื่อของกินไอด้าทำได้ทุกอย่าง เสียงหวานเชียววันนี้
เพื่อของ
นะคะ โอ้ย เสียงน้องกัดนะคะ โอ้ย ขออีกแล้ว กินแตงกวาเยอะๆ จะได้ผิวสวยๆ โอ้ย ได้ยินเสียงน้องกัดไหมคะ โอ้ย เสียงเคี้ยว เสียงเคี้ยว อร่อยเลย
เอ๊ะก่อน เอาก่อนได้ไหม เอ๊ะก่อน พวกของกินดำได้ทำได้ทุกอย่างแต่เพื่อทำงานทำไม่ได้ทุกอย่าง
เพื่อกินนะคะ เพื่อกินไอด้าทำได้ทุกอย่างเลย อยากได้แบบไหน ใช่ไหม โอ้ใช่ อ๋อ อร่อยไหมเอ่ย
กินแล้วก็เอามือมาให้ กินแล้วก็เอามือมาให้
อร่อยไหม
จะให้ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ ทักทายรอบเย็นนะคะ กับคุณแม่น้องไอด้า โอ้ย เสียงหวานเลย หายายน้องกินก่อน
ไม่ทันถามรอยที่เดิมเมื่อกี้
กินหญ้าเพิ่มพลังก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอ้โห หลังจากกินแตงกวานะคะ ดูน้องกัดหญ้า อย่างอร่อยเลย
กินผักเสร็จก็ต้องกินหญ้าเพราะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องไอด้ากินหญ้าให้หมดก่อน นะคะ แล้วเราก็ จะให้น้องกินแตงกวาอีกรอบนึงนะคะ ขอบคุณนะคะแม่แม่ FC นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามที่เข้ามาติดตามน้องไอด้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่ควานนะคะ กับน้องไอด้าพ่อควานนะคะ ครอบครัวแสนสนของเรานะคะ ขอบคุณจากใจแม่ควานนะคะ ไอด้าบอกว่าไม่กินไม่กิน ไม่กินหญ้านะคะ ดูน้องทำน้องไม่กินหญ้านะคะ แม่นะคะพยายามล่อน้องนะคะ ให้น้องนะคะได้ไม่ต้องคิดถึงคุณพ่อนะคะ พยายามนะคะ หาโน่นหานี่นะคะ ล่อน้องนะคะ เพราะว่านี่นะคะพ่อควานก็เช่นเดิมเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ทับ แม่จุลิน่าหรือว่าผสมพันธุ์แม่จุลิน่านะคะ กับพี่นำโชคนั่นเองค่ะ โอ้ดูค่ะดูค่ะ
ไม่เอาโทรศัพท์มาอีกเครื่องไหม
น้องไม่ยอมกินหญ้าเลยค่ะ
แม่จะน้อง เอาแม่เอาให้เอ็ก
เป็นไรลูกด้าฮะ
ไอ้ได้เอ็กก่อนเอ็กหน่อย
เป็นไรคะ
เอ็กให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไอด้าบอกว่าไม่เอาจะหาพ่อ หาพ่อแล้ว อยากหาพ่อแล้ว
ไอ้ดา แม่จันเห็นน้ำตาไอ้ด้าไหล อยากหาพ่อแล้วนะ
ไอด้าร้องไห้คิดถึงพ่อแล้ว
พ่อใกล้มาแล้วได้เสียงลงไหมแม่ได้เสียงลงหันมาเลย พ่อ พ่อคนจะลงมาแล้ว พ่อไม่หน่อย
ยังไงนะคะ คุณแม่ต้องขอกำลังใจนะคะ จากท่านผู้ชมทุกท่านแม่แม่ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้น้องไอด้านะคะ ได้มีผู้ติดตามนะเยอะๆนะคะ จะได้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้สำหรับ ครอบครัวของเรานะคะ
พ่อกินแตงกวาแทนช้างไหม พ่อกินแตงกวาแทน ไปบอกพ่อว่ากินแตงกวา
ด้าจ๋ากินหญ้าก่อนลูกกินหญ้าก่อนเร็ว เดี๋ยวพ่อมาแล้ว
เดี๋ยว
อย่าโยกอย่าโยกน้อง
แม่จ๋าขอไปตามมาพ่อกันเด้อ แม่จ๋ามาขอไปนั่น
ทั้งกินทั้งห่วงพ่อนะคะทั้งหาพ่อนะคะดู วันนี้นะคะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยนะคะ ดาไม่โยกลูกไม่โยก เดี๋ยวพ่อมาแล้ว ดาจ๋า ไอด้าไม่ฟังแม่เลยนะนี่ ฮะ นี่คือนิสัยอีกแบบหนึ่งของน้องนะคะเวลา ก็เหมือนเด็กอะค่ะเวลาอยากได้อะไรก็คือต้องได้นะคะ ดูนะคะให้เอาหญ้ามากินนะคะเอาไปเล่นเฉยเลยค่ะ ดูดูดูโอ้โหโอ้ยโอ้ยโชว์สเต็ปการกินหญ้านะคะกินหญ้าแบบไม่ธรรมดาจ้า กินแบบ โชว์สเต็ปแดนนะคะ น้าจ๋า นิ่งๆหน่อยลูก น้าจ๋า อย่าซนอย่าซน ดูท่าทางคุณแม่ต้องไปเอา แตงกวามาให้น้องแล้วนะคะ เพื่อเป็นการหลอกล่อ เหมือนล่อเด็กไม่ให้ร้องเอาของเล่นยังไงไม่รู้เนาะ โอ้ยเด็กซนของเราเนี่ย จ้าจ๋าหวานหวานหวานกว่านี้ โอ้ยหวานแล้วใช่ไหมเนี่ย หวานแล้วใช่ไหมคะ เหมือนหลอกเด็กนะคะเหมือนหลอกเด็กไม่ให้ร้องเอาของเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายนะคะเด็กก็ร้องเอาจนได้นะคะ เราเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องยอมเนาะ อ้าว โอ้โห อะไรจะเร็วขนาดนั้นเนี่ย โอ้โหพอก่อนได้ปะ พอก่อนได้ไหมลูก พอยังไอด้าพอยัง ไอด้าพอยังคะ โอ้ย อยากจะมีเพลงให้เธอแดนซ์เหลือเกิน ขนาดไม่มีเพลงเธอก็ยัง โชว์สเต็ปได้นะ ว้ายหล่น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  ยังไม่พออีกเหรอ โอ้ย หวานกว่านี้อีก หวานไหมคะแม่แม่ FC เสียงน้องไอด้าหวานไหมจ๊ะ น้องน่ารักไหมเอ่ย ถ้าน่ารักนะคะก็ขอกำลังใจนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะจ๊ะ เนี่ยจะหมดแล้วนะ จ้าจ๋าก่อน จ๋าก่อนเร็ว คุณแม่ขอลาไปก่อนนะคะ ลาไปกับเสียงหวานๆของน้องนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอไปตามคุณพ่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกวักกวัก โอ้ย บ๊ายบาย น้องไอดาบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ